สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พา ลงทงลงทาหาปลาข่อนอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
ไป ลุย ลุยเลยพี่น้อง โอ้ทะเลหมอกพี่น้อง
พาลุงลุยป้าตอนนี้ละพี่น้อง
ลงปลาขอนนี่แหละช่วงนี้ปลาขอน โอ้ยพี่น้อง บรรยากาศ เออ อ่า มีวอตาทอง
มีอยู่แอะแอะอยู่
แอะแอะอยู่ อืม มาเลยก็พอเลยพี่น้องปลาขอน
มามามา
อืม
จับเอาจับเอาอยู่โอ้ยดูใส่ตาก็มีบางฟอง
โอ้ยหุ่นเลย อืม อู้อุ้ยนี่นี่ตาทองมัน ตาทองมันบื่น
ไปตัวพี่น้อง
นั่นเนาะ เขามันบื่นนะนี่ดิอุ้ยพี่น้องนี่มันบื่นปลาคอ โอ๊ย โอ๊ย นี่พี่น้อง อุ้ยลูกสาวก็อยากจับอุ้ย ตาทองไปแล้ว จับวัฒนัทมือมือหนึ่งถือกล่องเนาะจ้ะพี่น้อง อ่ะ นี่เลยตาทองนี่
โอ้ย
อืมตาทองจับ
เห็นอยู่แล้วพี่น้อง
อืมอ่ะ ลูกสาวจับบ่ได้ อยากจับอยู่ เอ้ยมาจับใส่ตาทองได้จ้าเด้อพี่น้อง
มือ
จับเลยปลาคอบืน อืม
อุ้ย
อุ้ยหลุดมือ อืม อืม บรรยากาศ เอ๊ะ หมอกพี่น้อง อืม นี่พี่น้องพออีกแล้ว โอ้ยนี่นี่โอ้โอ้แอะโอ้ย ฮะ พี่น้อง เสียงอ่อแอะแอะโอ้ยนั่น โอ้ยตาทองเก็บเอาเก็บเอาเลยทางพุ่น อืม
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เห็นบ่พี่น้อง อืม อืม
อี ดุดเขาหูหมดบ่
นี่นี่นี่
อืมปคอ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 
หายหายคอ
คอหน่อยคอหน่อยพี่น้อง
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไข่
น่ะ
จับยากจังอย่างเลยพี่น้อง
มันหน่อยเนาะมันยังตึงๆอุ้ยนี่นี่พี่น้องอุ้ย อืม
เอาขึ้นไปพี่ไปก่อนบุญไม่คิดว่าถ้าพูดแหละไกลๆมือเนี่ย
อืมไกลๆมือเอาว่างไว้ทางนี้วะเอ้า
อืมเขาหูก็มี
อืม เขาหูเขามีฝุ่นฝุ่นตาท้องฝุ่นมันบื้นบื้นไปฝุ่น
เขาหูกระปูพี่น้อง
มันบื้นไปฝุ่น
ติดหูกระปูไว้ครับ มันสิแล่นเขา คอหน่อยบื้นไป ตัวทีเลยพี่น้อง
พุ่นพุ่นเอาก่อนในมองขา นะ
อี
นะมองขาเจ้านั่นให้หน่อยนะเออนะ นี่พี่น้องเห็นบ่แบบเดียว จับแบบรัวๆเลยมาจับสายตาทองพูนพูน อืม นี่
อย่างนี้ ดุดลงไปแต่แซวอยู่
บ่ อืม
แต่ดุดลงซองใด เม็ดเน็บลงก็หาย นั่น
น้องนี่นี่พี่น้อง มันบืนมันบืนโอ้ยอยากจับน้ำเด้ นี่ นี่ โอ้ อืม นี่มองพี่น้องนี่นี่นี่ อืมอ้าวไหลหูไหลตาคอถูกคอไฟเด้อ อืม อืม หลายนี้พี่น้อง อืม อืม
อุ้ยหลุดมือ
หลุดมือตาทอง
ปลาคอหน่อยพี่น้อง
อืมคอหน่อย อ๋อหลายนี้พี่น้องน่ะ
อุ้ย เอาที่เอาออกงามๆเนี่ยก็บ่ได้
<laughs> หลุดมือหลุดปุ๊ดหลุดปุ๊ด
อุ้ย
อืม
หัว สั่นแต่เด็ดแท้
อืมมันบื่นไหม อืม เห็นไหมนั่นแหละเออมันบื่นเห็นไหม
นี่
นี่นี่อีกต้นหนึ่งเห็นไหม
ตัว หน่อยวันนี้ว่ะ
นั่นนะนี่ เออหลายอืม ก็ต้อง อืม ไปทำผลโอ้ย ไหลมาเรื่อยๆ นี่เนาะ อืม อืมอันนั้นน่ะน้ำติ่น อืม
โอ้
เอาเอา
แปดหายเลย
เออคือพอเปิด อืม อื ม นี่นี่เห็นบ่นี่
โอ้ยดูดออกหมด นี่
อืม
เห็นแต่หนวดหัว
อืมเต็มหมดเต็มมือเลย เอ้ยพี่น้องเห็นบ่
มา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 พี่น้องมา
โอ้ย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  อืม
เขากำลังเลย
โอ้ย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 ไม่อยากผาก
นี่บ่อยากพากจังไดนี่
อื
เห็นบ่พี่น้องโอ้ยหัวส่องแซวๆเลยนี่
ม อืม เป็นจะแซวเลยโอ้ป๊าดพี่น้อง
เอ้ย
อืม อืม จับบ่หวาดบ่ไหวเลยพี่น้องมาจับใส่ตาทองเด้อ
มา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  มัดก็มี
อืม
บ่แม่นมัดบ่เห็บหมาเด้อพี่น้อง ปลามัดเขาเอิ้นปลากัด
อืม อืม
เอ
อืม
อเอออ่ะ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 
อืมอ๋อ
อุ้ย อุ้ย ตัวสีได้แซ่บเอง บัดพงไป
ไหน
นี่
ป๊าดพี่น้อง
เออ
อืม
เออ
โอ้ยบางเดือ ครับพี่น้อง
เนี่ย จับแล้วมันมืนนะพี่น้อง
อืม นี่ล่ะ อืมหุ่นตาทอง
แอะเลยพี่น้อง
ครับพี่น้อง ลาอืมหุ่นก็แอะแอะหุ่นพี่น้อง โอ้พี่น้องให้มานี่ ป๊อดตาทอง ป๊อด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  หลายอีหลีพี่น้อง จับบ่หวาดบ่ไหวจับมวนจับมวนมวนเมื่อยเมื่อยมวนมวนหัวอ่ะ เออ
จีเลย
จีปัดเอ้ย สิจับมืดติ
บ่ซ้ำหมดมันบ่หมดหรอพี่น้อง
หลายแห่ง โอ้ยน่ะแต่ต้องสิจับมืดสิมืดติเพิ่นว่า หลายอีหลีพี่น้อง อืม อืม
เออ มัก คอหน่อยนี่ดอก หน่อยนี่
อืม ตาทอง อย่าในลูกสาวมาจับภาพนิ่ง <laughs> เบื้องหลัง พี่น้องเราเห็นอยู่ดอกนี่เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่นี่พี่น้อง เออ เดือดแล้วเดือดดีพูนพูนโอ้ยหดมุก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 เลย โอ้
แอวเนาะแอวแอว
เจ็บแอวเจ็บแอว พอมันบึ้นไปพุ่นแล้วจะเปิดเลยนั่นนั่นนี่มอนี่เออนั่นแหละในขาในขานั่นเออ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 หลาย อุ้ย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  เออ
พอคอหน่อยจะได้กระบืน
นะ มันคือบืน
เด้อ
ความดิ้นรนของเขาน่ะ
พวกมันดีนไปเนาะพี่น้อง
อืม
เอ้ยเนาะจับเต็ม
อืม จับบ่หวาดบ่ไหวเลยพี่น้อง มาจับกล่องนะ <laughs> ลูกสาวเห็นปลาว่าได้อยากจับ อืม นี่ตาทอง อืม
ของมันเอะเอะอยู่นี่
อืม
จะปานใดต่อปานใดเลย
หลายแห่ง
หลายแฮะ
จับมวนมวนเลยพี่น้อง
แม่ หมื่นกับหมื่น
อืมเต็มมือเลยตาทอง
เห็นบ่พี่น้อง
อือ
อีคอหน่อย
อืมน่ะ
โอ้ย
อ้าพี่น้อง น้ำหมอกกระไร ทะเลหมอกเลย ตาทองจับปลาขอนลูกสาวให้เบิ่งบรรยากาศ นี่ นี่ อืม
อืม
อืมเออ หลายอีหลีพี่น้อง พี่น้องเว้อ
ว้า
มีหยังตาทองอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ป้าป้า
ไห เออพี่น้อง เออ <laughs> ของเก่งเพ่ง
ก็เก่งๆเลยคุมาเนี่ยคุคุคุ
โอ้ ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย กดน้ำกับว่าท่าน อือนี่อย่าได้ละพี่น้อง อือ ทองกลมนะ เออนี่ ยังเหลืออยู่ได้หมองนี้นี่ตาทอง
มันได้กันเหลือเต็มอยู่
อือ จับบ่หวาดบ่ไหวเลยพี่น้อง หลายแห่ง อืม อืมเป็นลำหลามเลยตาทองอ่ะ ครับ เออ โอ้สี่สามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ
ลอย ลอยละพี่น้องเบิ่งดิ
เออ
มันติดเจ็ดแปดเก้าสิบเลย
น่ะ เออ
มึงดิล่ะ
เจาะเป็นหูหูนะเป็นเป็นโพรง
แล้วมันก็ พงสอดยุดเนาะพี่น้องอืม
อืม นี่นะ อ่าเป็นโพรงอีนี้พี่น้อง อืม พี่น้อง หลายอีหลีพี่น้อง
พูดก็มี
อืม โอ้ย
เปิดออกขาวจั๊วะเลย
เปิดออกเขาจั่วเลยตาทองอ่ะ
มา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 พี่น้องโอ้ยอื่นแต่พี่น้องมาจับซอยหรือบ่มาจับเสือ
อืม มาจับมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ อืม
จับรั่วไปเลยล่ะพี่น้อง
เออตาทองมาแน่เห็นตัวป่าบ่ อ๊าด คักอีหลีหม้องนี้ โอ้ยน้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องมึงที่ล่ะจับบ่บาดบ่ไหวเลย อืม
เอ้ย
อืมดีแล้วจ้า
มีเขาตา เสียงดังแอะๆอยู่
หลายอีหลีพี่น้อง น้องนี่ โอ้ยเหรอ ปาด อืมดีดีพี่น้องจับบ่บวกนี่บ่บาดบ่ไหวเลย ปาดเบิ่งทีละ เอาคักๆเลยคุณตา ปาด อืม
ให้ยายมาเจ็บแล้วสิผ่อนแย่งแย่งแย่งเลยได้นี่ เรามาเรามาพอป่าเนาะ
โอเค ไอ้ดอกงัดงัดงัดเลยแหละ
เพราะว่าเรามักมวนเด้
ก่อนเมากัน บอก บอกแฟนคลับให้มาเอาป้าก่อน โอ้ คอนเอเล่อีหลีพี่น้อง
คอนคักๆแหละพี่น้อง
คอนคักๆน้ำเอ้ยเหรอ เออพี่น้อง เห็นปะ อืม
ดุดเพิ่นดุดซี่ไว้อยู่พี่น้อง
อืมแม่น่ะ
นี่ พี่น้อง
น่ะ
เออ ซี่ลงจนหายลิบเลย
เออโอ้ย หลายดีพี่น้องโอ้ยพุ่น อ๊อด เออ อ๊อดมึงพี่น้องเอเล่เลยยะ ตาทองจับบ่หวาดบ่ไหวเลย อ๊อด ตาทองจับบ่หวาดบ่ไหวเลย อืม อืม
คือเสียง
นี่มันหมานครึ่งคู่แล้ว เออพี่น้องนี่ นี่
หมาน
ไม่หยังตาทอง
หมาน
หมาน
เสียง
อือ ตาทองจับบ่หวาดบ่ไหวเลยมันเออ
อู้ อู้ นี่คอหน่อยคอใหญ่ จำแขน
อืม
มันมันมันดิ้น
ซ้ำแขนที่ซ้ำนิ้วก้อย
จำแขนตัวมันดิ้น
เลาะ หาปลาคอนเรียบร้อยแล้วพี่น้องไปไปเบิ่งหลุมหลุมนั่นก่อนเพื่อมีพี่น้องเอ้ย ได้หลายอยู่ ปลาขอนตะทองหิวบ่หวาดบ่ไหวเลย นี่เห็นบ่พี่น้องเอ้า นี่
เสียงหยัง
เสียงหยัง
เสียงมันบื้นขึ้นมาบ่
บ่หูแล้ว
แอบแอบอยู่
ไห อ๊าดพี่น้องหมานอยู่
โอ้
หมานอยู่หมานอยู่
ปลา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 คอเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ปลาคอปลาเข็ง
ปลาคอปลาคอปลาเข็ง อืม อืม
โอ้ตัวนี้ปลาสดุก
ปลาดุกนะ
ปลาดุก
อืมอ่ะ ก็สิขอจบคลิปเด้อจ้าเด้อ หาปลาขอนไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายเด้อดีเสมอมา จึงไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมกาเด้อจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายจู๊ๆไป
ไปพี่น้อง